ครูดิวนะคะมอบต่อด้วยนะคะขวัญใจครูดิวอีกหนึ่งรางวัล ได้แก่น้องริยาค่ะ ครูดิวอย่าอำเด็กนะคะ ริยาน่ารักนะ อีกหนึ่งรางวัลสำหรับขวัญใจครูดิวนะคะ สำหรับรุ่นซุปเปอร์จิ๋วเป็นของน้องอิงค่ะ น้องอิง อ๋อในนี้เขียนอิง ขวัญใจครูดิวอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ตกเป็นของเมื่อกี้น้องสาวได้ไปแล้วเป็นพี่ชายบ้างริโอค่ะ รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลขวัญใจครูเพลินค่ะเชิญครูเพลินเลยค่ะ ครูเพลินนะคะ รางวัลขวัญใจครูเพลิน สำหรับรุ่นซุปเปอร์จิ๋วได้แก่หมายเลข2น้องปิ๊งค่ะ เดี๋ยวเชิญครูเพลินด้วยนะคะครูเพลินบอกยอดเยี่ยมด้วยค่ะ สำหรับยอดเยี่ยมนะคะ รางวัลนี้ยอดเยี่ยมตกเป็นของ น้องฟิลลิ่งค่ะ เชิญเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงคุยกับน้องก่อนค่ะคุยกับน้องแป๊บนึง
น่ารักมากลูกใครเนี่ย ไหนคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน ทำไมไม่แสดงตัว
เรายังเหลือยอดเยี่ยมอีก2รางวัลนะคะ
เอามอบแทนดี น่ารักจริงๆรับเลยลูก ตบมือหน่อยเลย
อีก2รางวัลสำหรับยอดเยี่ยมนะคะเรียนเชิญครูเพลินมอบต่อเลยนะคะ ยอดเยี่ยมอีก1รางวัล ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินน้องหนึ่งค่ะ
แต่วันนี้มันทำดีกว่าตอนซ้อมนะ วันนี้ มันทำได้ดีกว่านะ ไม่ต้องลุ้นตัวโกง
กลัวป้าเพลินเหรอลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว อีกหนึ่งรางวัลสำหรับยอดเยี่ยมนะคะเรียนเชิญครูเพลินมอบต่อเลยนะคะ โอเค ขอบคุณครูเพลิร์นค่ะขอบคุณครูเพลิร์น น้องๆลงเวทีค่ะ จบแล้วค่ะ หมดแล้ว อันนั้นยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนสวยอันนั้นยืนเป็นพิเศษแต่ น้องวินวิน น้องแพมมี่ น้องมาย่า พร้อมไหมครับคุณหนึ่งขา ขออนุญาตประกาศ รอง อ๋อคะแนนรองเลิศมาก ขอประกาศรุ่นเล็กก่อนเลยนะคะรองชนะเลิศได้แก่ แทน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 คุณหนึ่งทำเสียงดนตรีได้ไหม ไม่ไหวแล้วขออนุญาตประกาศรองชนะเลิศนะคะสำหรับรุ่นเล็กที่ไม่ได้ประกาศถือว่าเป็นชนะเลิศนะคะ ได้แก่น้องวินวินรองชนะเลิศหมายถึงว่าน้องแพมมี่คือชนะเลิศค่ะ แต่คะแนนเท่ากันนะคะเราถามคอมเมนต์ถามคุณหนึ่งแล้วเราก็เลยว่าหักลบกันนิดหน่อยนะฮะโอเค เย้ อ่ะน้องวินวินค่ะเรามีถ้วยมอบรองก่อนนะคะมอบรองก่อน เรียนเชิญครูเพลินนะคะมอบรองชนะเลิศ ไปเลยค่ะลูก และก็ครูเพลินมอบชนะเลิศด้วยค่ะ ครูเพลินมอบชนะเลิศให้กับแพมมี่นะคะขอเสียงปรบมือให้กับแพมมี่ด้วย เชิญรางวัลเร็ว มังหน้าลูกมา เดินเหนื่อยหน่อยไปหาป้าเพลินลูก เงินไม่ได้เงินไม่ได้อย่าขโมยเงินเด็ก
ได้เงินด้วย ตบมือค่ะ
สำหรับรุ่นต่อไป รุ่นจิ๋วนะคะ น้อง ขวัญน้องฝันนะคะถูกไหมฮะอาจารย์ กับน้องมาย่าด้านหน้าค่ะ เราจะประกาศรองชนะเลิศก่อนนะคะนั่นเสียงที่ไม่ประกาศก็คือชนะเลิศสำหรับรองชนะเลิศตกเป็นของ น้องฝันค่ะนั่นหมายความว่าน้องมาย่าคือชนะเลิศค่ะ เรียนเชิญคุณเพลินค่ะครูเพลินมอบเลยนะคะ อันนี้รองชนะเลิศค่ะรองชนะเลิศเป็นของน้องขวัญนะคะ แล้วก็น้อง มาย่านะคะ เป็นชนะเลิศค่ะยินดีด้วยนะคะกับน้องเก่งทุกๆคนจริงๆสำหรับรุ่นต่อไปเป็นรุ่นซุปเปอร์จิ๋วค่ะคุณหนึ่งค่ะ เชิญที่เหลือลงเลยค่ะเราขอสองคนสุดท้ายไว้นะคะ โอเคนะคะใครจะได้ชนะเลิศใครจะได้รองชนะเลิศ ดิฉันขออนุญาตประกาศเลยนะคะสำหรับรองชนะเลิศรุ่นซุปเปอร์จิ๋ว ตกเป็นของน้อง อะไรคะ รองชนะเลิศนะคะตกเป็นของน้องเฟสค่ะหมายความว่าน้องเจมส์คือชนะเลิศรุ่นซุปเปอร์จิ๋วค่ะเรียนเชิญคุณมอบ ยินดีกับน้องเจมส์ด้วยนะคะชนะเลิศไปแล้ว
ตบมือหน่อยแม่
อ่ะอย่าเพิ่งรีบกลับ ฟังตรงนี้ ริยา เม น้องขวัญขึ้นเวทีค่ะ มีตื่นเต้นตลอดจริงๆสำหรับเวทีตรงนี้นะคะไม่
ถูกสะเทือนอารมณ์จับหัวใจจริงๆและตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เด็กๆเหล่านี้เชิญเลยครับจะมาขับร้องบทเพลงเพลงนั้นให้เราได้ฟังกัน
ค่ะ คือเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะ
เด็กๆเชิญเลยครั
เชิญเลยค่ะ
บ ใครอยากได้ไมค์บ้างใครต้นเสียงยกมือขึ้น
ลูกใครหลานใครก็เตรียมถ่ายรูปกันนะคะลูกขา ด้านหน้าเลยลูกป่ะ
เอาไมค์สายหรือไมค์ไวเลส
เชิญเลยลูกขาเชิญเลยค่ะ
ไปลอย
ไม่ใช่ไม่ลอย
เจม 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 เจม
ไม่เดี๋ยวพอร้องจบก็ต้องชักขอบ
ไม่ใช่แต่มัน
ตัว ของใครเอ่ย จัดเต็มไปเลยลูก เด็กๆจัดแถว3 4
ฮัลโหล
เรียงแถวดีๆครับเพลงนี้เป็นเพลงของในหลวงนะครับเพลงเทิดพระเกียรติเต็มที่ไปเลยครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมครั
เก่งมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
บ มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางความมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พระนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ ขอ พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็น นักและให้ใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวง ของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพังสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาง หลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา เสมอ ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราในความร่มเย็น ในหลวง ของแผ่นดิน เป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีของไทย ฉันจะไม่ ในหลวงของแผ่นดิน เราไม่รักกันสายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไป อาจแผ้วพางในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ